สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ
นี่
บรรยากาศดีอยู่เนาะมื้อนี้บ่บ่ฮ้อนค่ะ
ครับผม
ยามมื้อเช้าอากาศดีอากาศเย็น
ฝ่าเป็นลายๆแล้วเฮ็ดออกบ่
แม่น
<laughs> ฝ่าลาย
<laughs> มื้อนี้เฮาก็มาใส่ปุ๋ยข้าวโพดเนาะค่ะ
ครับผม
ข้าวโพดเฮาก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง
เพราะช่วงนี้เพิ่นเริ่มสิ สิออกดอกแล้วออกดอกดอกกับฝักเพิ่นสิมาพร้อมกันเนาะ
จ้า
แล้วก็ต้องบำรุงครับผมบำรุงฝักไว้
เฮาก็ใส่ปุ๋ยสูตร
สูตรเสมอครับผม
เสมอเนาะ
ผสมยูเรีย
สิบหกสิบหกสิบหก
แม่นผสมปุ๋ยยูเรีย
ตากระต่ายผสมยูเรียนำ
ยูเรียนี่เฮ็ดให้เพิ่นเขียวเพิ่นงามเนาะบำรุงต้น สูตรที่หกก็สิไป
บำรุงฟัก
บำรุงฝักเพิ่น
ก็เริ่มดอกแล้วค่ะเดี๋ยวก็ออกฟักละ
แม่นครับเริ่ม มีพี่น้องครับเบิ่งข้าวโพดมันสิเป็นดอกนี่ ใบกลางมันสิซี้ขึ้นมานี่ครับนี่คือเพิ่นเริ่มสิออกดอกแล้ว
แม่น เป็นตั้งทองแล้วค่ะ
แม่นตั้งท้องแล้ว
บางต้นเพิ่นก็ดอกแล้วเนาะต้นใดเพิ่นสมบูรณ์แห้งๆเพิ่นก็ดอกแล้วโอ้ย
แม่น <coughs> คุณทั้งกลางเริ่มดอกแล้ว
ไป
จะหน่อยก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวพี่น้องประมาณ หลังเดือนมีนาเนาะต้นต้นเมษาครับผม
จ้า
เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกัน
ใส่ปุ๋ยเฮาก็หว่านน้ำกลางหล่องเลยเนาะค่ะ
แม่นครับผม
หว่านไปเลยจ้ะเพราะว่า
เอาลองทีครับ
ฝังบ่ได้ดอกเพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่แล้ว
อืมมาหน่อย หว่านเอาเลยครับผมหว่านแล้วก็ให้น้ำ
เปิดน้ำใส่เปียกๆค่ะให้ปุ๋ยเพิ่นละลาย
ใส่บางๆ
หว่านเป็นน้ำหล่องแบบนี้แหละค่ะกลางหล่องเลย
เบิ่งผู้ซอยผู้ซอย
โอ้ มาหน่อย
เหลือตัวเดียว ดื้อขนาดได
มาหน่อยเจ็ดโตเหลือตัวเดียว ลูกหมอแกงเนาะ
ใส่บางๆพี่น้อง ใส่แล้ว
หวานแบบนี้แหละค่ะ
แค่นอนก็ต้องได้ย่างเบิ่งหนอนเด้อครับหนอน หนอนเจาะลำต้นเพิ่น เดี๋ยวถ่ายบ่
ก็มีปุ๋ยคอกใส่น้ำเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกวางช่วงเพิ่นต้นเพิ่นหน่อยๆค่ะยางโรยยางโรยเลยเพราะว่าปุ๋ยคอกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิให้มาเฉิดใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ก็ใส่บ่ด้นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ใส่บ่ยากเนาะหว่านเอาหว่านเอาเลยจ้ะหว่านกลางหล่องเลยเนาะพี่น้อง ข้าวโพดเฮากำลังออกดอกค่ะอีกบ่โดนก็สิได้ กินแล้วเนาะค่ะ ได้กินได้จำหน่ายละจ้ะ เป็นข้าวเหนียวหวานเด้อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวหวานคือเก่า ปลูกแบบเก่าแบบเดิมๆจ้ะที่เคยปลูกมาเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักสาวจิ๋มค่ะอัปเดตผักกันเนาะค่ะว่าไปหอดไซแล้วผักสลัด หลายอย่างค่ะน้ำแป้งน้ำสวนเฮาเนาะ บะเขือเฮาก็ยังเป็นหน่วยเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งหน่วยเพิ่น บะเขือขาว อันนี้ก็บะเขือเทศค่ะบะเขือเทศที่ปลูกใหม่เนาะค่ะ เป็นบะเขือเทศหน่อยบะเขือเทศสมที่ เฮาใส่ตำบักหุ่งนะคะพี่น้องบะเขือเขือเนาะ ทางบ้านเจ้าจิ้มอื่น หน่วยหน่อย ก็มีโหระพาค่ะโหระพากำลังงาม กะว่าสิ ขายได้ขายพร้อมกันกับสลัดค่ะพี่น้องโหระพาก็ประมาณสิบต้นค่ะแล้วก็มีไผ่ตูลาวเนาะแล้วก็ไผ่ตูไทยจ้ะ แล้วก็นี่สจิมลองเอาบักถั่วนางมาปลูกเด้อค่ะ ปลูกน้ำหนามยศสายน้ำยศ กำลังเกิดกำลังงามค่ะ หยอดหลุมละสองเม็ดหลุมละเม็ดก็มีสามเม็ดก็มีเกิดแน่บ่เกิดแน่จ้ะก็มีแตงกวาเนาะ หลุมใดที่เพิ่นบ่เกิดก็เอาแตงกวามาหยอด เพิ่นก็เกิดอยู่ โหระพาแดงเอ้ยกะเพราแดงเฮาค่ะนี่ กะเพราแดงนี่ไผ่ตูค่ะ แล้วจิ้มกับเด็ดยอดเพิ่นให้เพิ่นเป็นเป็นผุ่มเนาะค่ะให้เพิ่นแตก แตกเป็นผุ่มค่ะพี่น้อง เด็ดยอดเพิ่นออก แตกออกกำลังงามค่ะ ไผ่ตูลาวงาม เขือเทศก็สุกแล้วบ่ทันได้เก็บอยู่ เขือเทศ ถือว่าหน่วยหน่วยด้นอยู่จ้ะได้ขายขายจนคุ้มแล้วเนาะ นี่ เขือเทศเฮา กำลังสุก เก็บขายไปหลายรอบแล้วจ้ะขายน้ำบานหมู่บ้านเฮาเนาะ นี่บะเขือกับปลูกไม้ค่ะลองเอาบะเขือ เปาะบะเขือไข่เต่าเนาะค่ะเขาเอิ่นบะเขือลายนะคะ กรอบๆลองเอามาปลูกเบิ่ง ก็ให้น้ำผักสลัดไปเรื่อยๆจ้ะ แป้งนี่ก็ปลูกบะเขือเฮือนค่ะปลูกบะเขือแล้วก็ แตงกวาเนาะ ประมาณสิบกว่าต้น ดีกว่าปล่อยให้เพิ่นว่างค่ะสายน้ำหยศก็ลองปลูกเบิ่ง ให้น้ำผักสลัดข้าวค่ะพี่น้อง โอ้สู่แดดค่ะ กำลังใหญ่ กำลังฝืน เบบี้คอร์ดคอร์ดม่วงค่ะแล้วก็ ไอ้ butterhead เนาะ ผักชีลาวผักชีจีนผักชีลาวบ่มีเด้อจ้ะ หอมแบงหอมแบงที่ เขาใส่หัวปลูกถ้าจิ้มเอาต้นมาปลูกเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเพิ่นบ่ค่อยเกิด น่าจะ น่าจะเป็นน้ำ ต้องเอาหัวเพิ่นมาเนาะค่ะถ้าเอาขยายต้นเพิ่นเพิ่นสิบ่บ่ใหญ่ บ่ค่อยเกิดแต่หอมบัวเลย นี่นี่หอมบัวเมืองเลยเฮาเด้อค่ะหอมบัวเลยที่สาวจิ๋มสั่งมาปลูกค่ะ ก็เริ่มแตกกอค่ะเริ่มเขียวเริ่มงามแล้วเนาะค่ะ อัดปุ๋ยขี้งัวอย่างคักเลยพี่น้องนี่ น่าสิสู้แดดได้อยู่วะเพิ่นว่าหอมอันนี้สู้แดดได้เพิ่นนะ ถ้าเบิ่งพี่น้อง อันนี้ฟิเลเนาะค่ะฟิเลโอ้สลัดม่วง หญ้าก็เริ่มหลายละ ถือฝนน้อยๆหญ้าเกิด แก้วอิตาลี กำลังงาม กำลังกินปุ๋ยคอก อันนี้ คะน้า คะน้าเห็ดหอมค่ะ ปลูกแปลงหนึ่งเนาะ กำลังงามค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยคอก กำลังกินปุ๋ยค่ะเพิ่นกำลังงามเนาะกำลังสีเขียวขึ้นอันนี้เป็นคืนชายค่ะคืนชาย ช่วงนี้ก็บ่ท่านผักก็บ่ท่านได้งามแห้งหรอกค่ะ แต่ก็ยังหน่อยอยู่เนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งผักบุ้ง แต่ผักบุ้งนี่งามงามใหญ่ไวค่ะ ไปปลูกช่วงหนาวส่งบ่งามแต่ปลูกหนาร้อนคืองามสงสัยสิมักอากาศนี่บ่อากาศร้อนบ่จ้ะ ผักบุ้งค่ะ เบิ่ง เขียวปื้อขึ้นเลย จำนี่พ่อพัดละค่ะนี่ ผัดน้ำมันหอยผักบุ้งไฟแดงนะ สวยๆเลยค่ะ เมล็ด คอสเกาหลีเนาะค่ะสลัดพี่น้องนี่พอเก็บแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวสจิมสิเก็บไปตาก เก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้ค่ะ ก็ใหญ่ใหญ่ต้นเดียวค่ะใหญ่แห้ง ผักซีจีนเนาะค่ะเพิ่นกำลังใหญ่ค่ะน่าจะได้ขายพร้อมผักสลัดจ้ะ น่าจะได้ขายพร้อมกัน ผักซีจีน
ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำเนาะ นี่ครับผมเพราะว่าเพื่อให้ปุ๋ยเพิ่นละลาย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำเดี๋ยวจะน้อยให้ติยางเบิ่งหนอนกัน ใส่ครบทุกร่องแล้ว สวัสดีครับ จอบกวนสวัสดีครับ ข้าวโพดก็ถือว่างามอยู่เด้อครับผม แต่ว่าต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดผมสังเกตว่าต้นเพิ่นบ่ค่อยอวบปานใด อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ แต่ว่ารอบนี้ต้นสูง ต้นสูงรอบที่แล้วเนี่ยต้นบ่สูง รอบนี้ต้นสูงเนาะ บางต้นมันก็ออกดอกแล้ว เนี่ย มีดอกแล้ว แต่ว่าช่วงหน้าร้อนนี่ข้อเสียของเพิ่นอย่างหนึ่งเด้อครับข้อเสียคือว่า ดอกเนี่ยเวลาเพิ่นเป็นดอกมาเนี่ย เพิ่นสิเป็นดอกคาพี่น้องดอกคาพี่น้องรู้จักดอกคาบ่ดอกคาที่เป็นขาวๆน่ะ มันนี่เพิ่นก็เกสรมันสิตายเนาะบ่มีเกสร แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นทุกต้นเนาะพี่น้องเป็นบางต้นเนาะ เพราะว่าตัวนี้ เวลาเกสรเพิ่นร่วงลงมาก็สิมาติดไหม ติดไหมข้างล่างนะพี่น้องเห็นบ่กำลัง กำลังส่งฝักขึ้นมาเดี๋ยวมาติดไหมก็เกิดเป็นเมล็ดขึ้นมาถ้าตัวใดบ่มีเกสรร่วงลงมาแล้วก็บ่มีไหมออกแสดงว่าบ่มีเม็ดเด้อครับบ่มีแน่นอนเลยเม็ดเพิ่น เดี๋ยวเราสิย่างเบิ่งหนอนเด้อครับผม หนอนก็มีบ่หลายครับพี่น้องส่วนน้อย เพราะเราหยอดยาไปแล้วนี่ข้าวโพดกำลังสิขึ้นฝักเลยครับกำลังแทงฝักขึ้นมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องบำรุงปุ๋ย ให้เพิ่นมาบำรุงฝักบำรุงหยังเพิ่นบำรุงฝักบำรุงดอกเนาะ ก็ถือว่างามเด้อครับผม มื้อนี้อากาศครึมๆมึงฟ้าไล่ๆแต่เป็นช่วงเฮ็ดออกนี่เฮ็ดออกแล้วครับนี่ อันนี้มันช่วงเฮ็ด ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม มาหน่อยนอนสบายใจเลย มาเด้อมาเด้อออกมาเลย